ตำส้มมะละกอจ้ะพี่น้องตำส้มมะละกอ ใส่มะขามเปียก ใส่เยอะ ใส่น้ำตาล แต่มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยาก ตำส้มมะละกอ ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่ มะเขือเคือ เนี่ย ใส่มะนาว ใส่มะนาว มีดกระบอกเขาโอ้ย มีดบ่ย่านทวน ไอ้ ต้องขูด มะนาว มะนาว ใจเย็นๆใส่มะนาวแล้วก็ใส่ ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ ใส่ ปลาร้า ใส่ปลาร้า กระปูไหมเนี่ย
เดี๋ยวแรง
แล้วก็ปรุง ยั่ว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 ให้น้ำมันเข้ากัน น้ำตาลจะได้ละลาย แล้วก็ชิม แซ่บ ใส่กะปู กะปูเป็นโต ชิม ใส่ไปอีก หยอดน้ำปลาร้าหน่อย แซ่บ พอแล้ว พอแล้วจ้า เสร็จแล้ว เนี่ย เรียบร้อย น่ากิน เนี่ย เสร็จเรียบร้อย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากตำส้มมะละกอใส่กะปู ปูนา แซ่บๆ จากกะปูนาตำเป็นตัว กะปูนาแซ่บ ชิม ไปพี่น้อง บ๊ายบาย